กราบสบายดีกันเบิร์ดทุกคนทุกคน <laughs> ตอนนี้บ่าวแมนไช กำลังอยู่ที่ <laughs> บ่ฮู้เนาะ ย่างมาแต่สามเสน ย่างมาแต่สามเสนเนาะ ก็เลยมาเจอจุดนี้เนาะบ่าวแมนไชก็เบิ่งตาม Google เนาะ สิกลับไป ที่อนุสาวรีย์เนาะ แต่ว่าคิดว่าสิขึ้นรถก็คือว่ากับ คิดว่าสิขึ้นรถ ไปมา คิดว่าสิขึ้นรถไปอนุสาวรีย์ชัยเนาะแต่ว่าย่างมากก็เห็นรู้สึกว่าแถวนี้ก็ น่าสนใจเนาะตอนนั่งมาก็เลย เลยมาเห็นบ่อนนี่คือว่าสวยงามมะลิ บ่ว่าสิเป็นถนนเนาะหรือว่า แถวนี้เนาะ คือว่าสวยงามมะลิ นี่เนาะ มีทางรถถีบนำ ว่าถนนก็สวยงามขนาดดอกไฟ ดอกไฟที่ว่า ไปตามสายทางเนาะก็สวยงามขนาด อ่า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างเลาะมาทางนี้เนาะว่า น้ำพุนี่สวยงามขนาดเนาะน้ำพุเนาะ ช่วงนี้ก็สิเป็นสี่แยกเนาะ เป็นสี่แยก ฝากทางเมืองนั้นก็เป็นรถไฟเนาะ โอ้เป็นสายทางรถถีบไปเลยท่านผู้ชม สวยงามขนาด ลืมอ่านป้ายถนนเนาะ น่าจะเป็น อุทัยเจต เจตทิพย์บ่ บ่แม่นใส่ก็อ่าน ย่านอ่านบ่ถูกเนาะ อาจจะเป็นอุทัยเจตทิพย์บ่เนาะ โอ้สวยงามขนาด เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างมาทางนี้เนาะ ต้นไม้ก็ สุดยอดเลยเนาะ แถวนี้ก็เขตแถว ดุสิตเนาะแขวงดุสิตที่ว่าเราเห็นตามป้ายเนาะ ฝากเบื้องนั้นก็สิเป็น ฝากเบื้องนั้นก็สิเป็น รางรถไฟเลยท่านผู้ชม เป็นรางรถไฟ น่าจะไปผู้ สถานีต่อไปก็น่าจะแม่น โอ้ บ่แม่นไส้ก็ย่างมาแต่สามเสนท่านผู้ชมไปซื้อ ซื้อปี้เนาะสิกลับบ้าน ซื้อปี้สิกลับ เมื่อหนองคาย <laughs> เออซื้อปี้สิสิกลับบ้านเนาะ สิออกไปหนองคายแล้วออกไปสู่เวียงจันทน์เนาะ ก็เลยมาซื้อปี้อยู่สามเสน เพราะว่าสามเสนก็ หาบ่อนที่พักเฮาอยู่ก็บ่ได้ใกล้เนาะเทื่อบ่าวแม่นไส้ก็ย่างมาเนาะ ก็ เบิ่งนกนี่นะท่านผู้ชม คือหุ่นนี่ล่ะ <laughs> เวลามันยืน บ่แม่นใส่ เห็นทำเวียดคิดว่ามัน คิดว่าหุบปั่นเนาะ เพิ่นน่ะ มันเลาะกินปลาสบายบ่มีไผเฮ็ดหยังกับมัน เลาะเป็นแบบเลาะแบบสบายใจเลยเนาะ แถวนี้ก็สบายปั่นรถถีบเนาะ สวยงามขนาดบ่อนนี้ เบิ่งถนนสองเบื้องเนาะ มีต้นไม้อยู่ทั้ง มีต้นไม้เนาะ สบาย อ่าเบื้องนั้นก็เป็นรางรถไฟ ถนนบ่อนนี่ก็สวยงามขนาด โอ้ย เรียบแท้เรียบว่า คันนั่งรถนี่ก็คือสิ นิ่มเป็นนิ่มละบ่อนนี้ ซ้ำชีวิตเนาะรถจักร <laughs> สุดยอดสุดยอด จังซี่ละ บ่ฮู้ บ่แม่นไส้ก็ บ่อนใดที่ว่าบ่เคยมาเนาะคือจังซี่นี่คือกรุงเทพนี่เนาะ ย่างมันก็เพลินเนาะมันได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บ่แม่นว่าบ่แม่นไส้บ่เมื่อยเดะก็เมื่อยคือกันเนาะย่างหั้นเนาะ แต่ว่าเฮา บ่อนที่เฮาบ่เคยเห็นเฮาย่างไปย่างไปแหละ มันรู้สึกว่ามันก็เพลินดีเนาะ มันคือเฮา ได้ค้นหา หลายอย่างเนาะมันเป็นคือเฮา ย่างแล้วก็บ่ได้เสียถิ่มหั้นนะ คือเฮาบ่ได้เสียเหือถิ่มนะเฮาย่างไปเฮาก็ได้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เก็บบรรยากาศบางเทื่อก็เป็นความรู้ให้เฮาเนาะ มันก็ม่วนก็เพลินดี ถ้าเฮาคิดว่ามันได้ประโยชน์ เฮาก็เฮ็ดหยังเฮาก็มีความสุขเนาะ เฮาคิดว่ามัน มันดีเนาะ ถ้าเฮาคิดบวกซะท่านผู้ชมเฮาคิดบวก มันก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขเนาะ ถึงว่าสิบ่มีเงินมีคำหลายก็อย่าเนาะท่านผู้ชม ถ้าเฮาคิดว่าเฮาพอในสิ่งที่เฮามีเฮาเหลียวเบิ่งสิ่งที่ เฮา เห็นว่า มันบ่สร้างความเดือดร้อนให้ไผกับสิ่งที่เฮามีแล้วก็ มันบ่ถึงขั้นเดือดร้อนเฮาเนาะ มันก็ถือว่าเป็น กำไรแหละเนาะ คือว่าเฮาคอยเป็นคอยไปเนาะเฮาเฮ็ดหยังกะ เฮา ก็สิมีความสุขเนาะเฮาบ่ต้องไป กดดันตัวเองหรือว่าบ่ต้อง ไปฟัง คำคนอื่นหลายเนาะ เฮาเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่ แต่เฮาก็ต้อง แต่เฮาก็ แต่ก่อนที่เฮาจะเชื่อตัวเองเฮาก็ต้อง รู้ว่าเฮาเฮ็ดหยังเนาะแล้วก็ ถามเฮาเองแน่ว่าเฮามีความพยายาม แล้วหรือบ่เนาะ คือว่าแม่นใช่นั่นล่ะ เฮ็ด YouTube ไปเนาะเฮ็ดบางคนก็บ่เข้าใจดอก เขาบ่เข้าใจก็อย่าเนาะแต่ว่า ในช่วงนี้คือว่าแหละเนาะ เฮาก็บ่แม่นมีเงินมีคำหลายดอกสำหรับการเฮ็ด YouTube ก็ เลาะไปจังซี่ก็ บางคนก็ว่าเฮา เลาะเสียเวลาไปละๆเนาะ แต่ว่า อีก แต่ว่าในสภาพการอย่างนี้จังซี่เนาะบ่ว่าสิเป็นเศรษฐกิจบ่ว่าสิหลายๆอย่างเนาะสถานการณ์ของโลกเนาะ เฮาเฮ็ดหยัง ไปหลายกว่านี้บ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาบ่แม่นลูกผู้รวยผู้มีเงินเนาะบ่แม่นผู้ที่ มีทุนฮ้อนก้อนใหญ่เนาะที่สิมาลงทุนนั่นลงทุนนี่ เฮาก็ต้องเฮ็ดประคองไปก่อนซ้ำซ่าให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะ เพียงแต่เฮาบ่สร้างปัญหา ให้มันเกิดขึ้นหลายขึ้นมาก็พอเนาะท่านผู้ชม มาเฮามาเข้าเรื่องก่อน บ่อนนี้ก็ถือว่า มาเห็น เบื้องนั้นเนาะเป็น แบบ สถานีบ่เนาะแต่ว่าสวยงามเนาะบ่นะ มาเข้าเรื่องเฮาเนาะป้าป้าท่านผู้ชม คลองบ่อนนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นบ่อนเขาปล่อยปลาเนาะ น่าจะเป็นแบบว่า ไก่ คลอง พระราชทานอิหยังนี่แหละเนาะ คือว่าเป็นทางรถถีบเนาะ บ่อนนี้สวยงามขนาดยาวไปเลยจนฮอดพุ่นเนาะ ถ้าเฮาย่างยามแลงนี่น่าจะ น่าจะม่วนเนาะแต่ตอนนี้บ่าวแม่นไส้อยู่กับแดด แบบเวลา หนึ่งโมงเลยตอนนี้ เอ็ดสิบสองโมงเลย เดี๋ยวเราสิย่างไปหา บ่อนนั่งห่มหลินเนาะ ตอนแรกพุ่นแหละบ่าวแม่นไส้ขึ้นรถ ตอนแรงๆพุ่นเนาะ สิบ สองทุ่ม ห้าสิบเก้าเนาะ บ่าวแม่นไส้ขึ้นรถ ก็นั่งรถ รถไฟ แบบราคาถูกสุดเนาะ ถูกสุดก็ ไปฮอดหนองคายก็ ประมาณสองร้อยปลายกว่าบาทเนาะประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ดบ่ บ่จื้อเว้ย ป้าป้าท่านผู้ชม โอ้ปลาสวายปลานิล หลายอีหลี โอ้มาถึกหม่องละ ย่างมาโอ้ท่านผู้ชม หลายขนาด สวยงามสวยงามบ่อึดแนวเบิ่งเห็นบ่ เสื้อบ่าวแม่นไส้ได้โหลดคันย่างมาเนาะ คันเฮาบ่ย่างนี่เฮาบ่เห็นนี่ เห็นบ่ บ่าวแม่นไส้ยังว่าแหละคันย่างนี่มีกำไรแล้วนะท่านผู้ชมคันย่างอยู่ในแถวนี่ดิแถวกรุงเทพเนาะ ได้เห็นนั่นเห็นนี่หยังนะ ปลาบักใหญ่ๆเนาะปลาสวายโต โอ้ โตสำขานี่เนาะ ประมาณโตหนึ่งเจ็ดแปดโลสิบโลพุ่นละ โตบักใหญ่ ย่านหามบ่ขึ้นเลยเนาะ ก็มันใหญ่ มันมีนกกังแกอีกวัน ในเบื้องนี้ก็มี เป็นแบบ ว่างเลยเนาะบอน พระนางเจ้าสิริกิติ์เนาะ มีรูปสมเด็จก่อน ก็มีครัวขามไปเบื้องนั้นเนาะขามไปนางห่ม อืม อืมมีนกกังแกอีกเนาะบอนนี่ นิ้นนิ้นขี่นก ปลูกป่าโตบักง่าย บ่มีหัวอาหารเนาะโยนใส่คือสิขึ้นมาเต็มเผือกเลย โคตรงาม งามขนาดท่านผู้ชมอยู่บ่อนนี้ เดี๋ยวสิย่างไปเบื้องนั้นเนาะ บ่ฮู้ว่าทางเบื้องนั้นเป็นหยังเนาะแต่ว่ามีป้อม มี มีคนยาม ยามเป็นป้อมเป็นป้อมเลย เดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างข้ามไปเบื้องนั้นเนาะ แต่ว่าเบื้องนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะแต่ว่า มี มีเพิ่นยามเนาะเป็นป้อมเป็นป้อมไปตามกำแพงเนาะ กำแพงยาวบ่ฮู้ว่าเป็น ห้องการหยังหรือว่าอิหยังเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราสิข้ามทางมาเบื้องนี้เนาะ มาชมวิวเบื้องนี้ เย็นดีเนาะเบื้อง โอ้เบื้องมันเป็นคลอง แต่ก็ห่มร่มรื่นเนาะ เป็นทางรถไฟเนาะบ่อนเนาะ โอ้บ่อนนี้มันเป็นสถานี มันเป็น เป็นอันนี้เนาะท่านผู้ชม บ่อนนี้มันเป็นอัน เป็นชานชาลา บ่อนขึ้นรถไฟเนาะบ่อนนี้ก็ บ่ เพิ่นน่าจะเซาใช้ติบ่เห็นคนเนาะ บ่อน แต่ว่าบ่เห็นคนเนาะที่นี่ เดี๋ยวเราสิไปนั่งแถวคลองเนาะ นั่งเล่นแถวนี้ท่านผู้ชม นั่งเล่นแถวนี้มันเย็นดีเนาะ ตามตาหอดยามเมื่อ ว้ายฮ้อน มื้อนี้อากาศร้อนหลาย ประมาณสามสิบหกหาสามสิบเจ็ดองศาเนาะ อยู่กรุงเทพ อ่า ห่มร่มรื่นท่านผู้ชมบ่อนนี้ จะเห็นนกเห็นกาเนาะ อยู่ตามต้นไม้จักกระหอกกระแต <laughs> เฟิ้นนะเบิ่ง ย่างเบิ่งตามแคมทางกะ มันได้เห็นธรรมชาติเห็น นกหนูเนาะ ปานเข้าป่า <laughs> เบื้องนี้ก็สวยงามขนาด บ่าวแมนไชก็ย่างมาแต่ทางพู้นเนาะ ประมาณหนึ่งหาสองกิโลพู้นแหละ ย่างมาแต่สามเสนพู้นเนาะ ย่างมาย่างมาก็เลยเห็นบ่อนนี้เนาะ มาอยู่มาเห็นที่เขตนี้ก็สวยงามก็เลย มาแวะ ย่างเบิ่งแถวนี้ก็นั่งเล่นแถวนี้เนาะท่านผู้ชม ถือว่า อากาศเย็นสบายท่านผู้ชมอยู่นี่ อากาศเย็นสบายแล้วก็ได้เบิ่งชมนกหนูเนาะ แล้วก็ชมรถไฟ แล้วก็ชมรถไฟผ่านเนาะท่านผู้ชม ถือว่า สุดยอด <laughs> ชิลๆมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อ สุดท้าย ที่อยู่กรุงเทพเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้ข้ามมาอีกมื้อใดเนาะ ตอนแรกนี่ก็ถือว่าขึ้นรถแล้วท่านผู้ชม ถือว่าก็เป็นน่าจะเป็น คลิปสุดน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะอยู่ในกรุงเทพสำหรับ เดือนนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้ข้ามมาอีกหรือบ่เนาะหรือว่าบ่ได้ข้าม แต่ว่าถ้าผู้ใด ที่ได้ชมคลิปบ่าวแมนไชก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแมนไชในเด้อท่านผู้ชม ครับ และสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและ สบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนที่ให้การ รับชมและก็สนับสนุนบ่าวแมนไชตลอดมาเนาะและสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดีกันเบิดสุขุสุคน รถไฟก็กำลังมาทางนั้นเนาะ